สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมภูนศักดิ์ศรีสุธาทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม นะครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการทำสารไล่แมลงจากใบสาบเสือ โดยอาจารย์ประเสริฐภัยพระนาพฤกษ์นะครับจากโรงเรียนบ่อสี่เหลี่ยมวิทยาตำบลปงเตาอำเภองาวจังหวัดลำปางเดี๋ยวจะมาคุยกับอาจารย์กันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับวันนี้จะเอาจะมาติดตามวิธีการทำเห็นว่าคุณครูมีเทคนิคการทำนะฮะ
ครับผม
นี่คืออะไรฮะ
นี่คือใบสาบเสือนะครับ
ใบสาบเสือ
ใบสาบเสือ
ครับ
เดี๋ยวเรามามาดูวิธีการทำเลยนะครับนะฮะ
ครับ
อุปกรณ์ก็จะมี กากน้ำตาลหนึ่งลิตรนะครับอี
อันนี้คือกากน้ำตาลครับผม
เอ็ม หนึ่งลิตรนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีสุราขาวสามสิบห้าดีกรีนี่หนึ่งลิตรนะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็เอาใบสาบเสือเนี่ยมา
นี่แหละฮะ
กับมาหมักในในถังนี่นะครับหมักเลย
ครับ ต้องขยำไหมครับ
ขยำก็ได้ไม่ขยำก็ได้แล้วก็เอาเอาใส่ไว้ในถังเลยก็ได้ครับ
อ่า อ่าผมช่วยครับอ่าใส่ลงไปเลยนะฮะ
ใส่ลงไปเลยครับ
ใส่ลงไปเลยแล้วก็มีอะไรอีกครับ
ใส่ลงไป อ่า เสร็จแล้ว เราก็เอา อ่าใบสาบเสือเนี่ยหมักเสร็จแล้วเราก็เอา อี เอ็ม ไอ้กากน้ำตาลนะครับ
นี่กากน้ำตาลครับ
กากน้ำตาลนะครับกากน้ำตาลใส่นะครับ น้ำตาล
ครับ
ตามด้วย อี เอ็ม นะครับอี
ครับ
เอ็ม หนึ่งลิตร
ใส่ลงไป อี เอ็ม หนึ่งลิตรนะครับ
ใส่เลย ใส่ลงไปเลยนะครับ
ครับผมแล้วแล้วแล้ว
แล้วก็ตามด้วยสุราขาว
อันนี้สุราขาวนะฮะโอเคครับเทลงไปในสุราขาวหนึ่งขวดนะฮะ
ครับ ใส่ลงไป หนึ่งขวดหนึ่งขวดครับ
อ่า
อ่า
หลังจากนั้นจะหมักไว้กี่วันครับ
อ่าหลังจากนั้นเราก็จะหมักไว้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนโดยประมาณนะครับหรือสังเกตง่ายๆก็คือใบสาบเสือมันเริ่มเน่าเริ่มช้ำแล้วเราก็จะเอามาคั้นสกัดเอาน้ำมันนะครับ
หนึ่งเดือน ครับ อืม
แล้วก็เอาไป ฉีดพ่น ไล่แมลงในแปลงผักได้นะครับ
ครับ มีแบบที่สกัดแล้วมีไหมฮะ
แบบที่สกัดเสร็จแล้วก็มีมีครับมีตัวนี้ครับ
โอ้นี่แหละฮะ ขออนุญาตนะครับลองลองเทดูสิ แบบนี้เลยใช่ไหมครับที่สกัดแล้ว
หน้าตา ครับนี่สกัดแล้วนี่
นี่ออกเป็นสีดำหรือสีอะไรฮะเนี่ย
สีดำสีออกดำๆสีเทาๆหน่อยนะครับ
ครับ
ก็
อืมกลิ่นฉุนมากเลยครับ
มีกลิ่นฉุนครับ ก็ประมาณ ยี่สิบซีซีต่อน้ำ ยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็จะเอาไป
อือฮึ
พ่น ไล่แมลงในแปลงผักนะครับ นี่คือสารไล่แมลงอย่างง่ายที่ที่เราที่ที่ผมให้นักเรียนได้ได้ทำใช้กันในโรงเรียนครับ
ครับ ครับ ก็คือใช้กับผักได้เกือบทุกชนิด
ทุกชนิดครับ
อ๋อครับวิธีการขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะทดลองทำ ตามเนื้อหาในคลิปนะครับหรือว่า ติดตามทางรักบ้านเกิดได้เบื้องต้นทีมงานขอบคุณนะครับคุณครูประเสริฐครับสวัสดีครับ ครับอย่างที่บอกนะครับคุณผู้ชมครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะติดตามได้นะครับทางเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ขั้นตอนวิธีการ สามารถที่จะเปิดดูกันได้นะครับวันนี้ผมก็ต้อง บอกว่าติดตามคลิปหน้าจะเป็นเรื่องใดวันนี้ขอบคุณครับ